สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครู Thitima Kanachan ครูกุ้งค่ะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หลักภาษาไทย ทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่ 36 ถึง 39 อักษรควบและอักษรนำ การผันคำ คำคล้องจอง การแต่งประโยค จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ 1 นักเรียนอ่านคำในชีวิตประจำวันได้ ข้อ 2 นักเรียนเขียนคำในชีวิตประจำวันได้ ข้อ 3 นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน ในการเรียนวันนี้ เราจะใช้แบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยป.1 หรือภาษาไทยเล่มเขียวมิ้นท์เล่มนี้นะคะ เด็กๆไปหยิบหนังสือขึ้นมาเรียนกันเลยค่ะ ความรู้เรื่องอักษรควบ อักษรควบหรือคำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว พยัญชนะตัวที่สองเป็น รอเรือ ลอลิง วอแหวน ซึ่งอ่านออกเสียงพร้อมกับพยัญชนะต้นตัวแรก หรือออกเสียงควบกัน เช่น พระ พอรออักพระ โคลน คอลอโอนอโคลน คว่ำ คอวออำความไม้เอกคว่ำ ความรู้เรื่องอักษรนำ อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว และออกเสียงเหมือนมีหอนำ คำที่มีอักษรนำออกเสียงเป็น3แบบ ดังนี้ 1. คำที่มีอนำยอ 2. คำที่มีหอนำ 3. คำที่ออกเสียงสองพยางค์หรืออักกึ่งเสียงค่ะ 1. คำที่มีอนำยอ มี4คำ ได้แก่ อย่า อยอาหยาไม่เอกอย่า ตัวอย่างเช่น อย่าดัง อยู่ อยอูอยู่ไม่เอกอยู่ ตัวอย่างเช่น อยู่บ้าน อย่าง อยอางออย่างไม่เอกอย่าง ตัวอย่างเช่น อย่างดี อยาก อยอากออยาก ตัวอย่างเช่น อยากได้ค่ะ 2. คำที่มีหอนำ เช่นคำว่า ย่า หอยออาหยาไม่โทย่า หนู หอนออูหนู หมา หอมออาหมา แหวน หอวอแอนอแหวน 3. คำที่ออกเสียงสองพยางค์ โดยพยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียง และพยางค์หลังจะออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยางค์หน้าเหมือนหอนำ เช่นคำว่า ถนน ถอนออนอถนน ตลาด ตลออาดอตลาด จรวด จรอวดอจรวด สมุด สมอุดอสมุด ความรู้เรื่องการผันคำ การผันคำเป็นการเปลี่ยนเสียงคำตามเสียงวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ไทยมี4รูป 5 เสียง วรรณยุกต์ทำให้เสียงของคำเปลี่ยนไป และทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนไปด้วยค่ะ นอกจากวรรณยุกต์จะทำให้เสียงของคำเปลี่ยนไปแล้ว วรรณยุกต์ยังทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนไปด้วยค่ะ เราลองมาฝึกอ่านคำเหล่านี้กันดูค่ะ เสือ สอเอือเสือ สอเอือเสือไม่เอกเสือ สอเอือเสือไม่โทเสื้อ ปา ปออาปา ปออาปาไม่เอกป่า ปออาปาไม่โทป้า กลอง กลอองอกลอง กลองอกลองไม่เอกกล่อง กลองอกลองไม่โทก้อง ความรู้เรื่องคำคล้องจอง คำคล้องจองคือคำที่ไม่มีตัวสะกดแต่มีเสียงสระเหมือนกัน และคำที่มีทั้งเสียงตัวสะกดและเสียงสระเหมือนกันค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักคำคล้องจองที่เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดแต่มีเสียงสระเหมือนกัน คุณครูจะขอยกตัวอย่างค่ะ น้ำใจ ให้มา เด็กๆสังเกตคำว่าใจและคำว่าให้ เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดแต่มีเสียงสระเหมือนกัน เรามาดูกันเลยค่ะ คำว่าใจ มีพยัญชนะต้นคือจอจาน สระคือสระไอไม้ม้วน ไม่มีวรรณยุกต์ คำว่าให้ มีพยัญชนะต้นคือหอหีบ สระคือสระไอไม้ม้วน วรรณยุกต์คือไม้โท เราจะสังเกตเห็นว่าคำว่าใจและคำว่าให้มีส่วนที่เหมือนกันคือสระค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักคำคล้องจองที่เป็นคำที่มีทั้งเสียงตัวสะกดและเสียงสระเหมือนกันค่ะ ตัวอย่างเช่น เพื่อนกัน ฉันเธอ ให้เด็กๆสังเกตคำว่ากันและคำว่าฉันนะคะ คำว่ากันมีพยัญชนะต้นคือกอไก่ มีสระคือสระอะ มีตัวสะกดคือนอหนู คำว่าฉัน มีพยัญชนะต้นคือฉอชิง มีสระคือสระอะ และมีตัวสะกดคือนอหนู เราจะเห็นว่าคำว่ากันและคำว่าฉันนั้นมีส่วนที่เหมือนกันคือสระและตัวสะกดค่ะ ความรู้เรื่องประโยค ประโยคคือการนำคำมาเรียบเรียงให้มีความหมายว่าใครทำอะไร หรือใครเป็นอะไร ซึ่งผู้ที่ทำหรือผู้ที่เป็นมีทั้งคน พืช สัตว์ สิ่งของ เราเรียกว่าประธาน ส่วนทำอะไรหรือเป็นอะไร เราเรียกว่ากริยาค่ะ ซึ่งกริยานั้นก็คือการกระทำนั่นเองค่ะ งานที่มอบหมาย ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยป.1 เล่มเขียวมิ้น หน้า 213 หน้า 214 และหน้า 215 ค่ะ แบบฝึกหัด หน้า 213 คำสั่ง ให้เด็กๆใช้ดินสอระบายลงในวงกลม หน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง ให้เด็กๆใช้ดินสอระบายลงในวงกลม หน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง ข้อ 1 คำใดใช้อักษรควบ คำใดใช้อักษรควบ 1. เพลง พลอเองอเพลง 2. หน้า หอนออาหนาไม่โทหน้า 3. สมุด สมอุดอสมุด ข้อ 2 คำใดใช้พยัญชนะต้นกอไก่วอแหวน คำใดใช้พยัญชนะต้นกอไก่วอแหวน 1. กวอางอกวาง 2. กวอแองอแกวงไม่โทแกว้ง 3. กวโอนอโกน ข้อ 3 คำกับความหมายในข้อใดสัมพันธ์กัน คำกับความหมายในข้อใดสัมพันธ์กัน 1. กล้า ขยัน 2. ขวา ตรงข้ามกับหลัง 3. โปรด ถูกใจ พอใจ แบบฝึกหัด หน้า 213 ข้อ 4 ไกว คือทำสิ่งที่ห้อยอยู่ ให้แกว่งไปมา ควรใช้กับสิ่งใด ไกว คือทำสิ่งที่ห้อยอยู่ ให้แกว่งไปมา ควรใช้กับสิ่งใด 1. ขวดยา 2. หน้า 3. ชิงช้า ข้อ 5 คำที่มีอักษรควบกับคำที่มีอักษรนำเหมือนกันอย่างไร คำที่มีอักษรควบกับคำที่มีอักษรนำเหมือนกันอย่างไร 1. มีพยัญชนะต้น2ตัว 2. มีตัวสะกด2ตัว 3. ต้องมีทั้งพยัญชนะต้นและตัวสะกด แบบฝึกหัดหน้า 214 ข้อ 6 คำใดอ่านถูกต้อง คำใดอ่านถูกต้อง 1. องุ่น อ่านว่า อางุ่น 2. ฝรั่ง อ่านว่า ฝรั่ง 3. ขนุน อ่านว่า ขนุน ข้อ 7 คำใดไม่เข้าพวก คำใดไม่เข้าพวก 1. หมอน หอมออนอหมอน 2. จมูก จมอูกจมูก 3. หมา หอมออาหมา ข้อ 8 พยัญชนะใดหายไป พยัญชนะใดหายไป 1. หอนอ 2. ขอนอ 3. ถอนอ ข้อ 9 คำใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้อง คำใดใช้วรรณยุกต์ถูกต้อง 1. เก่าอี้ กอเอาเกาไม้เอกเก่า ออีอีไม้โทอี้ เก่าอี้ 2. กล้องข้าว กลองอกลองไม้โทกล้อง ขออาวอขาวไม้โทข้าว กล้องข้าว 3. ไข่ตุ๋น ขอไอไข่ไม้เอกไข่ ตออุนอตุนไม้จัตวาตุน ไข่ตุ๋น แบบฝึกหัดหน้า 214 ข้อ 10 คำใดเติมวรรณยุกต์โทแล้วมีความหมาย คำใดเติมวรรณยุกต์โทแล้วมีความหมาย 1. บออัวบัวไม้โท 2. สอเอือเสือไม้โท 3. งออัวงองวงไม้โท ข้อ 11 เด็กควรนอนแต่หัวจุดจุดจุด เติมคำใดในช่องว่าง เด็กควรนอนแต่หัวจุดจุดจุด เติมคำใดในช่องว่าง 1. คำ คออำคำ 2. ค่ำ คออำคำไม้เอกค่ำ 3. ค้ำ คออำคำไม้โทค้ำ ข้อ 12 ข้อใดใช้คำว่าย่ำได้ถูกต้อง ข้อใดใช้คำว่าย่ำได้ถูกต้อง 1. น้องเดินย่ำบนที่นอน 2. เขารีบย่ำไปโรงเรียน 3. แม่เดินย่ำที่สวนสาธารณะ ข้อ 13 หลาน หอลออานอหลาน มีเสียงสระและตัวสะกดเหมือนคำใด หลาน หอลออานอหลาน มีเสียงสระและตัวสะกดเหมือนคำใด 1. หนา หอนออาหนา 2. การ กอารอการ 3. เหรียญ หอรอเอียยอเหรียญ แบบฝึกหัดหน้า 215 ข้อ 14 คำในข้อใดคล้องจองกัน คำในข้อใดคล้องจองกัน 1. บิน บน 2. ดี ขีด 3. หาว ดาว ข้อ 15 ข้อใดคล้องจองกับคำว่าห่มผ้า ข้อใดคล้องจองกับคำว่าห่มผ้า 1. หน้าหนาว 2. ให้น้อง 3. มากมาย ข้อ 16 ฝันดี มีสุข จุดจุดจุด เติมคำใดให้คล้องจองกัน ฝันดี มีสุข จุดจุดจุด เติมคำใดให้คล้องจองกัน 1. สบายใจ 2. หนุนตัก 3. ทุกวัน ข้อ 17 ข้อใดเป็นประโยค ข้อใดเป็นประโยค 1. เล่นสนุก 2. เจ้าลิงน้อย 3. ปลาว่ายน้ำ แบบฝึกหัดหน้า 215 ข้อ 18 กระรอก นำคำใดมาเติมจึงจะเป็นประโยค กระรอก นำคำใดมาเติมจึงจะเป็นประโยค 1. สีน้ำตาล 2. แทะกิ่งไม้ 3. ตัวนั้น ข้อ 19 ข้อใดเรียงคำเป็นประโยค ข้อใดเรียงคำเป็นประโยค 1. มะยมหล่นใต้ต้น 2. หล่นใต้ต้นมะยม 3. ต้นมะยมหล่นใต้ ข้อ 20 เมื่อเช้านี้เธอกินอะไร คำถามนี้ควรตอบอย่างไร เมื่อเช้านี้เธอกินอะไร คำถามนี้ควรตอบอย่างไร 1. แม่ทอดไข่ดาว 2. ฉันตื่นสาย 3. ฉันกินโจ๊ก การส่งงานให้เด็กๆถ่ายรูปงานที่คุณครูมอบหมาย คือแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยป .1 เล่มเขียวมิ้น หน้า 213 หน้า 214 และหน้า 215 ส่งคุณครูประจำชั้น ในไลน์กลุ่มห้องเรียน ส่งเข้าไปในอัลบั้มวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกับการเรียนวิชาภาษาไทยได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ